สวัสดีค่ะน้องๆ ในคลิปนี้นะคะ พี่สร้อยจะพาน้องๆ มาตะลุยโจทย์แนวข้อสอบนะคะ ในพาร์ท vocabulary ที่เป็น synonyms กันค่ะ ไปลุยกันเลยนะคะ คราวที่แล้วเราแตกศัพท์ไป สิบแปดร้อย ล้านตัวแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะแตกอีกเช่นกันนะคะ จุกๆไปเลย จัดเต็มให้น้องๆ แน่นอนค่ะ ในข้อแรกนะคะอ่ะเหมือนเดิมเลย ถ้าเกิดใครอยากทำก่อน pause วิดีโอไว้ก่อนนะคะ โอเคนะอันนี้เนี่ยวิธีการทำก็คือเหมือนเดิมค่ะ เทคนิคการทำข้อสอบเรื่อง vocabulary ทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็น part synonyms หรือว่า part gap filling นะคะ ให้น้องๆเนี่ยตีความก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ดูว่าเอ้ยมันแบบเป็นน่าจะเป็นแง่บวกแง่ลบดูเข้ากับบริบทอะไรยังไงนะคะ อันนี้เขาบอก in general young trees are susceptible to uh, insect pests and are often defoliated by caterpillars นะคะอ่าอันนี้ดูคร่าวๆก่อนประธานของเขาคือ young trees ต้นไม้น้อยๆเนี่ยนะคะมันอะไรสักอย่างหนึ่ง insect pest นะคะน้องๆน่าจะทราบคำนี้หรือเปล่านะคะคำว่า pest นะ pest ตรงนี้มันแปลว่าศัตรูพืชค่ะ โอเคนะคะ พืชน้อยๆ มันอะไรสักอย่างหนึ่งต่อศัตรูพืชนะคะ พวกแมลงอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ are often defoliate นะคะ ถ้าน้องไม่รู้ว่า defoliate แปลว่าอะไรนะคะ เดาจากรากศัพท์ก็ได้ค่ะ de นี่คือสอนไปแล้วใช่ไหมแปลว่าอะไร d down คือไม่ดีนะคะ จริงๆคำว่า defoliate เนี่ยมันแปลว่าร่วง อ่ามันถูกทำให้ร่วงโดย caterpillars นะคะ อันนี้คือเป็นหนอนผีเสื้อเนาะ แสดงว่าน้องต้นไม้อ่อนๆของเราเนี่ย มันถูกทำร้ายนะคะ โดยศัตรูพืชต่างๆ รวมทั้งน้องหนอนผีเสื้อด้วยใช่ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อันนี้เราน่าจะตีความในตัวคำว่า susceptible ได้เลย นะคะมันน่าจะเป็นอะไร น่าจะเป็นผู้ถูกกระทำใช่ไหมคะ ข้อ A N นะคะ vulnerable vulnerable ตรงนี้เนี่ยมันแปลว่าเหมือนคำว่า sensitive นะคะจดลงไปนะคะ vulnerable ตรงนี้แปลว่าอ่อนไหว หรือว่าไวต่อนั่นเองค่ะ นะคะอาจท่องไปเป็นเซตเดียวกันเลยนะคะจำเป็นเซตแล้วก็อะไรคะบางคนแบบลืมเป็นเซตนะคะไม่ใช่ค่ะจำเป็นเซตท่องเป็นเซตแล้วก็จะทำข้อสอบได้เป็นเซตเซตเลยค่ะน้องค่ะนะคะอาจจดลงไปนะคะบางคนแบบมีโน้ตอะไรก็เอามาจดเพิ่มเติมได้นะคะไว้ท่องก่อนสอบหรือว่าเอาไปท่องหน้าห้องสอบก็ได้นะคะ vulnerable นะคะคำว่า susceptible แล้วสุดท้ายนะคะก็คือคำว่า sensitive vulnerable susceptible sensitive vulnerable susceptible sensitive นะคะ อันนี้เป็น adjective หมดเลยนะคะ แปลว่า on air on ไว้ต่อไวต่อนั่นเองนะคะ ข้อ B boy นะคะ harmful น้องๆ น่าจะเดาจากรากศัพท์ได้อยู่แล้วนะคะ harm แปลว่าอันตราย full คือเต็มไปด้วย เต็มไปด้วยอันตรายนั่นเอง ข้อสอบ TU-GET ไม่น่าออกคำว่าแบบ dangerous นะคะ จะออกคำนี้ค่ะ harmful หรือไม่ก็ hazardous โอเค ต่อมานะคะ terrifying นะคะ มาจากคำว่า terrify คำนี้จะแปลว่าแบบน่ากลัว แต่ว่าอย่าจำสลับกับคำนี้นะคะ terrific terrific นี่คือแบบดีเลิศดีเยี่ยมเลยนะคะ ซึ่งมันตรงกันข้ามกับคำนี้ค่ะ terrible นะคะ อันนี้คือแบบยอดแย่อ่า terrify น่ากลัว terrific ดีเลิศยอดเยี่ยม terrible คือแย่นะคะ ต่อมาค่ะคำสุดท้ายค่ะ เดาจากรากศัพท์ได้นะคะ le le legi legal อะไรพวกนี้นะคะ แปลว่าถูกกฎหมายเกี่ยวกับกฎหมายนั่นเองนะคะอ่ะ legitimate คือถูกกฎหมายค่ะ พี่สร้อยแตกศัพท์เพิ่มให้นิดนึงละกันนะคะคำว่า legitimate ตรงนี้อาจท่องไปเลยนะคะคำว่า legal lawful นะคะ licit และสุดท้ายนะคะ legitimate legal lawful licit legitimate legal lawful licit legitimate อ่าได้อย่างนะคะอ่าท่องพร้อมกันเลยจะได้แม่นๆไปเลยนะคะหนึ่ง สอง สาม legal lawful licit legitimate legal lawful licit legitimate อ่าบางคนอ่านเพลินเลยนะคะอ่ะพี่สร้อยลองปิดนิดนึงแล้วกันนะคะ มาพร้อมกันเลยดีกว่า หนึ่ง สอง สาม legal lawful licit legitimate อีกรอบนึงค่ะ legal lawful licit legitimate นะคะ ทั้งหมดนี้แปลว่าถูกกฎหมายนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยตอบได้เลยนะคะ น้องๆขาตัด choice ได้เลย อันนี้ตอบต้องตอบเป็นข้อ A N นั่นเองนะคะ น้องต้นไม้อ่อนๆเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะอ่อนไหวอ่อนแอหรือว่าไวต่อพวกศัตรูพืชทั้งหลายแล้วก็ถูกทำร้ายได้ง่ายนั่นเองนะคะ ตอบ A N no vulnerable เหมือนคำว่า susceptible แล้วอย่าลืมนะคะ ตรงนี้เผื่อเอาไปออก grammar ด้วยนะคะว่า susceptible เนี่ยหลักๆจะใช้กับ to นะ susceptible to นะโอเค เรียบร้อยผ่านไปข้อแรกนะคะ ถัดไปข้อที่ สอง ค่ะน้องๆค่ะ อันนี้เขาบอกว่า sea vacationers are warned against lethal uh, jellyfish in water south east and บาบาว่าไปข้ามไปเลยนะคะ จริงๆ อ่านแค่ด้านหน้านี้ก็พอนะคะ เจอตรงนี้ค่ะเป็น keyword คือพออ่านแล้วเราพยายามแบบแตกตีความให้ได้ว่าเอ้ยโจทย์ตรงนี้มันเป็นมี mood and tone เป็นด้านบวกด้านลบด้านอะไรยังไงนะคะ อันนี้เขาบอก warn against นะคะ warn ก็คือเตือนนะคะ เตือนให้ระวัง jellyfish น่าจะรู้อยู่แล้วนะคะ คือแมงกะพรุนนั่นเอง แมงกะพรุนที่มันทำไมนักท่องเที่ยวนะคะ vacationer มาจากคำว่า vacation ที่แปลว่าแบบพักร้อนอะไรอย่างงี้นะคะ นักท่องเที่ยวที่เขาแบบไปเล่นที่ทะเลเนี่ย ถูกเตือนให้ระวังน้องอแมงกะพรุนที่ทำไมเอ่ยนะคะคำว่า lethal อ๋อนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเชิงบวกหรือเชิงลบ เชิงลบแน่นอนนะคะ lethal นี่คือเชิงลบแน่นอนนะอ่ะมาดูกันดีกว่า toxic toxic นี่คือแบบอ่าเป็น toxic เป็นพิษอะเนาะที่มีพิษแบบมีสารพิษอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วน enormous นะคะ enormous น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ ถ้าจะไปสอบ TU-GET ต้องรู้คำนี้นะ enormous ตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับเขาแบบ very big อะคือแบบใหญ่มากเฟอร์อะมโหฬารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ข้อสอบไม่ออก very big very large huge อะไรอย่างเงี้ยง่ายเกินนะคะ จะออกเป็นแบบเนี้ยค่ะ enormous นะคะ หรือว่าพี่สร้อยแถมให้แล้วกันนะคำว่า massive ค่ะ massive อ่าโอเค ตอนนี้พี่สร้อยไปเรียนที่อังกฤษเนี่ยคำที่พี่สร้อยได้ยินบ่อยมากๆเลยแบบตามวัยรุ่นชาวอังกฤษที่เขาใช้กันเนี่ยที่คนที่เขาเป็น native speaker อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เวลาจะพูดอะไรก็ตามเนี่ยหูยแบบ massive thanks อ่าสมมุติว่าแบบอุ้ยเราแบบเป็นแฟนตัวยงของใครดีใครดีลิซ่าแบ็คพิงเนี่ยเราว่า I am a massive fan of Lisa Blackpink นะคะก็อุ้ยฉันเป็นแบบแฟนตัวยงเลย น้องสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะคะ เขาจะไม่ใช้แบบ big fan อะไรเงี้ยอาจจะดูธรรมดาไป ถ้าเกิดจะแบบใหญ่จริง ๆ แบบดูแบบเป็นแฟนตัวจริงแฟนตัวยง หรือว่าแบบอะไรที่มันใหญ่โตมโหฬารนะคะ จะใช้คำนี้ได้เลย massive นะคะ enormous massive อ่าโอเค เพิ่มศัพท์ให้นะคะน้องๆ ต่อมานะคะ harmless เมื่อกี้นี้ harmful คือเต็มไปด้วยอันตรายค่ะ harmless ตรงนี้ก็คือไม่มีอันตราย ไร้อันตรายนั่นเองนะคะอ่าอันนี้คือเหมือนกับคำว่า safe เพราะฉะนั้นจริงๆ เนี่ย เราตัด choice ข้อ สาม ไปได้เลย เพราะเขาบอกว่าเนี่ย safe jellyfish แมงกะพรุนที่ปลอดภัย แล้วมันจะให้ระวังทำไมใช่ไหมคะ ตัดไปเนาะต่อมานะคะข้อ D dog ค่ะ infectious นะคะคำมาจากคำว่า infect ช่วงโควิด สิบเก้า นะน้องๆ ต้องทราบคำนี้แน่นอนนะคะคำว่า infectious disease อะไรพวกเนี้ยนะ infectious แปลว่าที่ติดเชื้อค่ะ สามารถติดเชื้อหรือว่าติดต่อได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นโรคติดต่ออะ นะคะเหมือนกับคำนี้ค่ะ contagious น้องน่าจะเคยแบบ contagious อะไรพวกนี้ contaminate อะไรพวกนี้คุ้นๆนะคะคำว่า contagious เนี่ยก็คือแบบว่าติดเชื้อติดต่ออะไรอย่างงี้เนาะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยน่าจะตรงกับข้อไหนนะคะถ้าเกิดน้องทราบคำนี้เนี่ยอุ้ยทำข้อสอบได้เลยนะคะคำว่า lethal นะคะตรงนี้เนี่ยเหมือนกับคำว่า toxic ค่ะอามาแตกศัพท์นิดนึงนะคะคำนี้จริงๆแล้วเนี่ยคำว่า lethal เนี่ยมันแปลว่าถึงแก่ความตายร้ายแรงถึงตายประมาณนี้ค่ะนะคะก็จะมี fatal lethal แล้วก็ deadly อันนี้เป็น adjective นะคะ deadly ตรงนี้ลงท้ายด้วย ly แต่เป็น adjective ได้นะนะคะร้ายแรงถึงตายนะคะ fatal lethal แล้วก็ deadly fatal lethal deadly นะคะอันตรายถึงตายนั่นเองนะก็คือต้องระวังน้องแมงกะพรุนไว้เพราะว่าเขามีพิษถึงตายใกล้เคียงที่สุดมันอาจจะไม่ใช่เป็น synonym ที่แบบเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าในบริบทนี้เนี่ยมันสามารถใช้แทนกันได้นะคะ toxic เป็นพิษต่อมาค่ะข้อที่สามนะคะข้อที่สามตรงนี้เนี่ยอ่ะเรามาดูโจทย์เขาก่อนดีกว่านะคะเขาบอกว่า the education ministry plans to franchise uh, about ten prestigious Bangkok schools next year to alleviate overcrowding นะคะก็คือว่ากระทรวงการศึกษาธิการเนี่ยนะคะเขาวางแผนที่จะอ่า keyword ของเราคือตรงนี้เลยค่ะบอกว่า franchise about uh, ten prestigious school นะคะก็คือเขาจะทำแฟรนไชส์เนาะน่าจะรู้เนาะเป็นแบบสาขาอะไรเงี้ยของโรงเรียนสิบแห่งนะคะโรงเรียนที่มีชื่อเสียงหรือว่าแบบมีเกียรตินะคะ prestigious เคยสอนไปแล้วในคลิปที่เป็นแรกๆเลยนะคะอันนี้แปลว่ามีเกียรติมีชื่อเสียงนะคะได้รับความเคารพยกย่องอะไรเงี้ยนะในปีหน้านะคะ to alleviate overcrowding นะคะ overcrowding น่าจะทราบกันดีคำว่า crowd เนี่ยแปลว่าแบบหนาแน่นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น overcrowding คือโอ้โหมันซุปเปอร์หนาแน่นอะคือแบบมันแออัดไปหมดเลยนะคะอ่ะทีนี้เราก็มาดูกันดีกว่าว่าเขาน่าจะอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะให้แบบมันมีความหนาแน่นที่ทำไมอันนี้ ten เนี่ยน่าจะประมาณว่าทำให้พอคือคือจริงๆค่ะถ้าเกิดสมมติว่ามีสาขาเยอะใช่ไหมคะเอ่อแบบเป็นกระจายสาขาเพิ่มสาขาไปเนี่ยมันก็น่าจะทำให้ความหนาแน่นเนี่ยมันลดลงได้ใช่ไหมอันนี้อาจจะแบบแปลประมาณว่าทำให้แบบมันน้อยลงความหนาแน่นน้อยลงอะไรอย่างนี้นะคะข้อ A N ค่ะ exaggerate นะคะคำว่า exaggerate ตรงนี้เนี่ยมันแปลเหมือนกับคำว่า overstate ตรงนี้แปลว่ากล่าวเกินจริงค่ะนะคะ exaggerate overstate คือกล่าวเกินจริง ถัดไปคำว่า lure นะคะ ให้น้องจำไว้ค่ะ lure ล่อ lure ล่อนะคะ ล่อลวง ล่อใจนะคะ lure allure พวกเนี้ย synonym กันนะคะ tempt แล้วก็ entice นะคะ lure allure tempt entice นะคะ นี่คือแบบว่าล่อออกแนวล่อลวงล่อใจอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ความหมายมันอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะส่วนคำว่า uh, enhance ตรงนี้เนี่ยมันแปลว่ายกระดับค่ะ หรือว่าทำให้เพิ่มขึ้น คล้ายๆกับคำว่า increase นะคะอาจจะแทนได้ไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะ แต่ว่าท่องไปคู่กันก็ได้ว่า enhance increase enhance increase นะคะ ยกระดับหรือว่าทำให้เพิ่มขึ้น แล้วก็สุดท้ายนะคำว่า minimize นะคำว่า minimize ตรงนี้แปลว่าทำให้ลดลงค่ะ ดังนั้นอ่ะเพิ่มสาขาไปเป็นสิบสาขาเพื่อที่จะกล่าวเกินจริงความหนาแน่นข้อ A ตัดไปเลย เพื่อที่จะล่อความแออัดหนาแน่นก็ไม่น่าจะใช่ เพื่อที่จะยกระดับความหนาแน่นก็ยิ่งเข้าไปใหญ่เลยนะเขามีเพื่อที่ว่าเขาจะลดความหนาแน่นนั่นเองนะคะ ตอบเป็นข้อ D dog ได้เลยนะคะ minimize เหมือนกับคำว่า reduce เลยค่ะ alleviate ตรงนี้เนี่ยแปลว่าบรรเทาหรือว่าทำให้ลดลงนะคะอ่า alleviate บรรเทาทำให้ลดลง โอเค นะคะ ต่อมาค่ะน้องๆค่ะ ข้อที่สี่แล้วนะคะ ข้อที่สี่เขาบอก opium cultivation in countries within the Golden Triangle has fallen. Nonetheless, Africa's production has surged dramatically นะคะ ตรงนี้มีตัวช่วยของเราค่ะ ถ้าเกิดน้องๆเจอตัวเชื่อมเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ช่วยเราได้ดีมากๆเลยนะคะ ยิ้มออกเลยทีนี้นะคะ ยิ้มออกเพราะว่าอะไรแปลไม่ออกหรืออะไรเปล่านะคะคำว่า nonetheless น้องๆต้องรู้ถ้าจะไปสอบ TU-GET นะคะ nonetheless nevertheless ทั้งหลายเนี่ยนะจ๊ะ มันจะแปลว่าเหมือน however อะค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม however nevertheless nonetheless นะคะ อันนี้จะเป็นเชิงตรงกันข้ามกัน ถ้าข้างหน้าเป็นบวก ข้างหลังเป็นลบ ข้างหน้าเป็นลบ ข้างหลังเป็นบวก ข้างหน้าเพิ่มขึ้น ข้างหลังลดลง ข้างหน้าลดลง ข้างหลังเพิ่มขึ้น คือจะต้องเป็นอะไรที่แบบมันตรงกันข้ามกัน สังเกตดีๆนะคะ เทคนิคการทำข้อสอบ TU-GET ไม่จำเป็นต้องรู้ศัพท์ทุกตัว พี่สร้อยเน้นย้ำแล้วนะนะคะ แต่ถ้าเกิดเราสามารถที่จะมีตัวเชื่อม ซึ่งแบบสามารถเอามาช่วยเราได้ว่า เอ้ย ตีความได้อะไรเงี้ยนะคะ มันก็จะทำให้เราทำข้อสอบได้ดีมากขึ้น แล้วก็เดาศัพท์ต่างๆ เดาจากบริบทได้ดีขึ้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยข้างหน้าน้องเจอเป็น has fallen นะคะ has fallen นี่คือแปลว่าทำให้ลดลง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทำให้ลดลง เออ หรือว่าแบบมันลดลงไปอะไรประมาณนี้เนาะ นะคะอ่า fallen นี่คือเหมือนคำว่า reduce เลย แปลว่าลดลง นะคะ แสดงว่าถ้าเกิดอีกข้างหน้ามันลดลงข้างหลัง เจอคำว่า surge ตรงนี้คือมันต้องเพิ่มขึ้นแล้วล่ะค่ะณจุดนี้เนาะ ดังนั้นมาหาคำว่าเพิ่มขึ้นกันดีกว่านะคะ ใน choice เนี่ย A N นะคะ recline นะคะ recline ตรงนี้เนี่ยแปลว่าเอน หรือว่าพิง นะคะ อันนี้เนี่ยเหมือนกับคำว่า lean เลย มันก็ไม่น่าจะใช่นะคะ มันมันมันเอนมันพิงอย่าง dramatically ก็ไม่เห็นจะแบบเหมือนกับคำว่า คือมันต้องตรงข้ามกับคำว่า reduce ที่แปลว่าลดลง หรือว่า fall ที่แปลว่าลดลงนะคะ ต่อมานะคะ decline นะ ดีก็คือไม่ดีอยู่แล้วอะนะคะ decline ตรงนี้เนี่ยมันแปลว่า decrease เหมือนกันเลยนะคะ แปลว่าลดลงค่ะ หรือว่า reduce ก็ได้นะคะ หรือ decline เนี่ยอาจจะแปลอีกอย่างหนึ่งว่าปฏิเสธก็ได้เหมือนกันนะคะ ในที่นี้ข้อ B boy ก็ผิดเลยนะคะ เพราะว่าข้างหน้า fall คือลดลงแล้วนะคะ decline ก็ต้องลดลง คือมันไม่ได้ตรงกันข้ามกันนะคะ ต่อมานะคะคำว่า soar soar ตรงนี้เนี่ยคืออะถ้าเกิดสมมุติว่าเราตัด choice อะเหลือ สอง ข้อ คงไม่ใช่ import หรอกมั้ง เพราะว่า import น้องน่าจะรู้ว่ามันแปลว่าแบบนำเข้ามานะคะ ตรงข้ามกับ export อันนี้คือส่งออก เนาะส่วนข้อ C cat เนี่ย soar soar ตรงนี้คือเหมือนคำว่า surge เลยค่ะ แปลว่าเพิ่มขึ้น แบบพุ่งเลยอะนะคะจำไว้คู่กันเลย soar surge soar surge นะคะ แปลว่าเพิ่มขึ้นอย่างมาก พุ่งขึ้นอย่างมากเลยนะคะ soar surge soar surge นะคะโอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราเดาจากบริบทได้นะคะคำว่า cultivation พี่เซอร์เพิ่มให้นิดหนึ่งนะคะ cultivation แปลว่าแบบการเพาะปลูกนะคะ การเพาะปลูกฝิ่นนั่นเอง opium ก็คือฝิ่นเนาะนะคะ ข้อนี้สังเกตจากตัวเชื่อมเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตเราได้มากเลย ข้างหน้า fallen เป็นแง่ลบนะคะ ลดลงมาใช่ไหมข้างหลังก็ต้องเป็นแง่บวกเพิ่มขึ้นไปนะคะ ตอบข้อ C cat ได้เลยเนาะถัดไปนะคะ ข้อสุดท้ายแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ หลักๆแล้วเนี่ยก็คืออ่ะมาดูโจทย์กันนิดนึงนะคะเขาบอกว่า the man lost his cool with a female reporter after she uh, continued to bother him over a trivial matter นะคะ ตรงนี้เนี่ยคืออผู้ชายเนี่ยค่อนข้างที่จะรู้สึกแบบ lost his cool นะคะ อันนี้ไม่ได้แปลว่าอุ้ยรู้สึกแบบความเย็นหายนะคะ คำว่า lost his cool เนี่ยน้องอาจจะเคยได้ยินแบบ lose someone's temper นะคะ she lost her temper she lose her temper นะคะ ตรงนี้แปลว่าโกรธค่ะ เป็นสำนวนเนาะนะคะ ผู้ชายเนี่ยค่อนข้างที่จะโกรธนักผู้สื่อข่าวผู้หญิงนะคะ หลังจากที่เยผู้สื่อข่าวผู้หญิงเนี่ยเขาพยายามที่จะ bother นะคะ bother ตรงนี้คือแปลว่ารบกวนค่ะ พยายามที่จะรบกวนเขานะคะ ในเรื่องที่มันทำไมเอ่ยนะคะ trivial matter matter คือประเด็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่ารบกวนเขาในเรื่องอะไรนะคะ อันแรกนะ vital vital นี่คือแบบเรื่องสำคัญ เคยแตกศัพท์ไปแล้วเช่นกันนะคะ important significant vital uh, crucial essential อะไรพวกนี้นะคะ แก๊งนั้นเลยแก๊งสำคัญนะคะ ต่อมา sufficient นะคะ sufficient ตรงนี้ท่องคู่กับ enough ไปเลยค่ะ enough sufficient enough sufficient นะคะ แปลว่าเพียงพอ ถัดมาค่ะ considerate นะคะ considerate ตรงนี้แปลว่าเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เหมือนกับคำว่า thoughtful นั่นเองนะคะ thoughtful แต่ว่าน้องๆบางคนอาจจะจำศัพท์กับคำนี้นะคะคำว่าไม่เหมือนกับคำนี้นะ considerable อันนี้จะแปลว่าแบบมากมาย แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็น consider นะคะ consider อันนี้จะเป็น verb แปลว่าพิจารณา คนละความหมายกันเลยเนาะนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ insignificant มาจากคำว่า significant ใช่ไหมเติม in เข้าไป significant แปลว่าสำคัญ insignificant แปลว่าไม่สำคัญค่ะ หรือว่าเล็กๆน้อยๆ เรื่องยิบย่อยอะนะคะโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาโมโห เพราะว่าผู้สื่อข่าวเนี่ยไปรบกวนเขาในเรื่องที่ทำไม ไปรบกวนในเรื่องที่สำคัญ ไปรบกวนในเรื่องที่เพียงพอ ไปรบกวนในเรื่องที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่น หรือไปรบกวนในเรื่องที่มันไม่สำคัญเล็กๆน้อยๆคะอันนี้ตอบเป็นข้อ D dog ได้เลยนะคะ insignificant ตรงนี้แปลว่าไม่สำคัญเหมือนคำว่า trivial เลยนะคะ trivial insignificant trivial นะคะ อันนี้คือจริงๆเป็นศัพท์ เอส เอ ที เลยนะ ถ้าเกิดน้องๆคนไหนเตรียมตัวจะไปสอบ เอส เอ ที นะคะจำคำนี้ไปได้เลยนะ insignificant trivial นะคะ แปลว่าไม่สำคัญหรือเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะคะ ก็น่าจะเข้าใจแล้วนะคะถึงเทคนิคการทำข้อสอบประเภท vocabulary นะคะ ทั้งส่วนที่เป็น synonyms ในคลิปนี้นะคะ แล้วก็ คลิปที่ผ่านมาเนี่ยพี่สร้อยสอนในเรื่องของ gap filling ไปนะคะ หวังว่าน้องๆจะ get วิธีการทำข้อสอบประเภทนี้กันแล้วนะคะ แล้วก็ได้เทคนิคได้แตกศัพท์ที่มีประโยชน์มากๆเลย สามารถจดศัพท์แล้วก็เพิ่มพูนความรู้ภาษาอังกฤษของตัวเองไปได้นะคะ แล้วก็สามารถเอาศัพท์นี้เนี่ยไปใช้จริงในห้องสอบได้เลยค่ะ คิดว่าจะทำให้น้องๆเนี่ยสามารถอ่าน reading ได้ดีขึ้น แล้วก็ทำทั้ง part vocabulary ได้ดีขึ้นนะคะ ก็ดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่สร้อยด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆ คลิปดีๆ ที่พี่สร้อยจะทำออกมาให้น้องๆอีกเพียบเลยนะคะ ไว้เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปถัดไปในการตะลุยโจทย์ part reading กันเลยค่ะ
อยากสอบ TU-GET ให้ได้คะแนนเยอะๆ ผ่านตามเป้า ต้องเรียนคอร์ส TU-GET Up Score ติวเข้มโดยครูพี่สร้อยผู้เชี่ยวชาญด้าน TU-GET โดยเฉพาะ รุ่นพี่ธรรมศาสตร์ทั้งปตรีและปเอกด้านการสอนภาษาอังกฤษ เจ้าของคะแนน TU-GET เก้าร้อย up ทุกครั้ง หลักสูตรเข้มข้นกว่า ยี่สิบหก ชั่วโมง ครอบคลุมทุก part ทั้ง Grammar Vocabulary Reading เรียนจบพร้อมสอบทันที น้องๆ จะได้หนังสือพิชิต TU-GET Up Score ฟรี พร้อมตะลุยโจทย์ระดับความยากเท่าข้อสอบจริง สรุป Grammar ที่ออกสอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เทคนิคตีโจทย์ Error และ Sentence Completion มองปุ๊บ ตอบปั๊บ แจกคลังศัพท์จากข้อสอบจริง คัดเน้นๆ พร้อมเทคนิคจำศัพท์แม่นติดหู สูตรลัดพิชิต part Reading ให้อ่านไว เข้าใจ ตอบถูก ทบทวนซ้ำได้ไม่อั้นตลอดระยะคอร์ส อยากสอบ TU-GET ให้ได้คะแนนเยอะๆตามเป้า ต้องเรียนคอร์ส TU-GET Up Score ทัก inbox มาหาครูพี่สร้อยได้เลยนะคะ